สำหรับยูคาลิปตัสสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นี่ครับมีผลิตผลมากขึ้น กว่า 40% นะครับตัวยูคาลิปตัสเองเนี่ยก็ยังมีผลประโยชน์ในแง่ของการช่วย ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในสิ่งแวดล้อมนะครับโดยสามารถที่ช่วย ดูดซับคาร์บอนได้มากถึง 3-6 ตันต่อไร่ต่อปีครับนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับก็เป็นยูคาลิปตัสไฮบริดสายพันธุ์เพื่อความยั่งยืนครับ สำหรับยูคาลิปตัสสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับก็เป็นสายพันธุ์ที่เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นี่ครับมีผลิตผลมากขึ้นกว่า 40% นะครับโดยเป็นรุ่นที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่เรียกว่าครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าเป็นพันธุ์ที่สามารถทนแล้งทนแมลงนะครับแล้วก็ทนกับโรคนะครับโดยพื้นที่ที่สามารถปลูกได้เนี่ยมีตั้งแต่พื้นที่ที่แล้งมีปริมาณฝนน้อยกว่า 1,200 มิลลิเมตรต่อปีนะครับหรือไปจนถึงพื้นที่ทั่วไปที่มีปริมาณฝนมากถึง 1,600 มิลลิเมตรต่อปีครับ ในแง่ของผลผลิตนี้คือเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้คือเรียกว่าผลผลิต ดีกว่า มากกว่า 40% ครับ ถ้าดูถึงผลประโยชน์ของการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้นะครับก็เรามองใน 3 dimension นะครับคือในแง่ของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมถ้าพูดถึงผลผลิตที่ดีขึ้นก็หมายถึงว่าบริษัทเราเองเนี่ยมีต้นทุนที่สามารถที่แข่งขันได้มากขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันเกษตรกรผู้ปลูกยูคาลิปตัสเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย ในวงจรของการปลูกยูคาลิปตัสเนี่ย นอกเหนือจากเกษตรกรผู้ปลูกแล้วก็จะเป็นเจ้าของที่ดินนะครับหรือผู้ที่ทำการเก็บเกี่ยวดูแลผลผลิตหรือผู้ที่ทำการขนส่งผลผลิตเข้ามาขายให้ที่ SCGP เองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่า เมื่อผลผลิตดีขึ้นนะครับในวงจรเศรษฐกิจนี้ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่า ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นก็จะนำมาซึ่งสังคมที่ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวยูคาลิปตัสเองเนี่ยก็ยังมีผลประโยชน์ในแง่ของการช่วย ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในสิ่งแวดล้อมนะครับโดยสามารถที่ช่วย ดูดซับคาร์บอนได้มากถึง 3-6 ตันต่อไร่ต่อปีครับ ก็เรียกว่ามีความสมดุลทั้งในแง่ของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับก็ต้องบอกว่าตัวยูคาลิปตัสเองนะครับเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับเกษตรกรในบ้านเรานะครับเพราะว่ามันก็มีพื้นที่บางพื้นที่นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นได้นะครับเช่นตามหัวไร่ปลายนาตามริมคลองสาธารณะหรือตามริมถนนหรือแม้แต่บางพื้นที่ที่เป็นแหล่งพื้นดินที่เสื่อมโทรมนะครับซึ่งพืชอื่นเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้แล้วนะครับก็เรียกว่าเรามีการใช้ทรัพยากรที่เหมาะสม maximize ผลประโยชน์ของประเทศนะครับ ครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย การพัฒนาสายพันธุ์ของเราอย่างต่อเนื่องก็หมายถึงว่า ในอนาคตเราก็มีความเชื่อมั่นว่า เราน่าจะมีสายพันธุ์ที่ดีขึ้นไปนะในรุ่นถัดไปนับจากรุ่นนี้ขึ้นไปอีกนะครับซึ่งก็เชื่อว่าจะทำให้ผลตอบแทนทั้งกลับสู่บริษัทและสังคม ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ